วิธีทำกุ้งผีเสื้อให้ตัวแข็งสวยงาม ใครที่ยังทำกุ้งผีเสื้อไม่สวยงามนะครับผม แล้วเวลาทำนะครับกุ้งผีเสื้อตัวอ่อนๆนะครับผม ก็มาดูในคลิปนี้นะครับ ว่าเรามีวิธีการทำยังไงให้กุ้งผีเสื้อตัวแข็งขึ้นนะครับ
คลิปนี้ทำขึ้นจากประสบการณ์จริงของทางร้านอร่อยจังซูชิ ผมไม่ใช่เชฟ ผมไม่ใช่อาจารย์ มีแค่ประสบการณ์จริงๆของตัวเองแนะนำให้ อาจมีผิดบ้างถูกบ้างขออภัย ให้นำไปใช้แต่สิ่งดีๆแค่นั้นพอ
อร่อยจัง ชูชิ ชูชิบ้านนอก
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับร้านอร่อยจังซูชินะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาบอกเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับผมกับกุ้งผีเสื้อนะครับที่เราทำนะครับผม ก็คือ ที่เราเสียบไม้นะครับเสียบไม้อย่างนี้นะ ก็สอนสอนไปแล้วนะครับผม กุ้งผีเสื้อนะครับ ทำให้ตัวตรงนั่นเองนะครับการเสียบก็คือต้องเสียบตาม เส้นหลังเส้นตรงที่เป็นไส้มันนะครับผมอย่าให้ทะลุตรงเนื้อข้างหลังมันนะครับไม่งั้นมันจะขาดนั่นเองนะครับผม และเทคนิคที่เราจะมาบอกวันนี้นะครับกับกุ้งผีเสื้อนะครับ เวลาเรา ลวกสุกแล้วนะครับผม เราต้องแช่ไว้ในน้ำนะครับแช่ไว้ในน้ำอย่างนี้นะครับผม เพื่อจะทำให้ตัวกุ้ง ไม่อ่อนนะครับผมจะทำให้กุ้งตัวแข็งขึ้นนั่นเอง ถ้าเอาออกไว้ข้างนอกนะครับผมจะทำยากเพราะว่าในตัวกุ้งนะครับมันจะมี ลื่นๆนะครับผม เห็นไหม ถ้าใครทำที่ว่าอยู่ข้างนอกมันจะแห้งเกินไปแล้วมันจะ แกะยากนั่นเอง เราต้องแช่กุ้งไว้ในน้ำอย่างนี้นะครับ เมื่อทำเสร็จนะครับผมเมื่อทำเสร็จนะครับ เราก็ต้องแกะแล้วก็ เอาไปแช่ไว้ในน้ำเหมือนเหมือนเดิมครับผมเนี่ย ที่เราแกะเสร็จแล้วนะครับ ยังไม่ได้เอาไม้ออกนะครับใครที่เอาไม้ออกมันจะทำยากตอนที่เราจะผ่านั่นเอง เทคนิคของทางร้านอร่อยจังโยชินะครับประสบการณ์จริงของทางร้านนะครับผมเมื่อแกะกุ้งเสร็จแล้วนะครับผมตัวกุ้งที่เราแกะเสร็จนะครับต้องเอาไปแช่น้ำยิ่งเป็นน้ำเย็นได้ยิ่งดีนะครับตัวกุ้งจะแข็งนั่นเอง เวลาผ่าจะผ่าง่ายนะครับผม แต่อีกเทคนิคนึง เล็กๆน้อยๆนะครับอยากให้ตัวกุ้งแข็งถ้าเราทำอย่างนี้แล้วตัวกุ้งยังอ่อนอยู่นะครับ ก็สามารถที่จะนำเกลือนะครับผมเกลือเล็กน้อยนะครับผม มาผสมในน้ำนะครับ ในน้ำตัวที่เราจะแกะกุ้งแกะเปลือกกุ้งออกแล้วจะนำไปใส่นะครับ เอาเกลือนะครับผม ไปละลายน้ำนะครับผมแล้วก็เอาตัวกุ้งที่เราแกะเสร็จเนี่ยเอาไปวางไว้ มันจะทำให้ตัวกุ้งแข็งขึ้นนั่นเองนะครับ ใช้เกลือนะครับผม ละลายน้ำ กับ กุ้งที่แกะแล้วนะครับผมจะทำให้ กุ้งตัวแข็งขึ้นนะครับ ก็ลองนำเทคนิคเล็กๆน้อยๆของทางร้านอร่อยจังซูชิไปใช้กับกุ้งผีเสื้อของคุณดูนะครับผม ว่าตัวกุ้งของคุณจะแข็งขึ้นจริงไหมนะครับอย่าใส่เกลือเยอะเกินไปนะครับไม่งั้นมันจะเค็มนะครับผม ก็ต้องใส่เกลือ เล็กน้อยครับผมตามที่คุณใส่น้ำเข้าไปนั่นเองคุณใส่น้ำเยอะก็ต้องเอาเกลือเยอะขึ้นหน่อย ก็ลองสังเกตดูนะครับว่า ตัวกุ้งคุณจะแข็งขึ้นไหมหรือว่าจากการเก็บกุ้งนะครับจะเก็บได้นานขึ้นนะครับผม ทำเสร็จแล้วนะครับผมสำหรับกุ้งผีเสื้อเราผ่าเสร็จแล้วนะครับก็ เก็บใส่กล่องนะครับผมเอาไปฟิตไว้นะครับเก็บได้เป็นเดือนนะครับผม เป็นเดือนสองเดือนเก็บไปได้เลยนะครับถ้าเราทำกุ้งสดนะครับผมอย่าให้หลังมันขาดนั่นเอง ก็เจอกันคลิปหน้านะครับผมเดี๋ยวมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆอย่างนี้ก็จะนำทำคลิปมาสอนเรื่อยๆนะครับเพราะว่าช่วง หลังๆนะครับไม่มีคลิปอะไรเลยนะครับถ่ายตัดต่อไว้ก็ไม่มีนะครับไม่ได้เอาลงอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะทยอยลงให้ดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวจะมีคลิปอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆคลิปสั้นๆอย่างนี้นะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
สำหรับคลิปต่อไปนะครับจะเป็นการผ่ากุ้งผีเสื้อ ว่าร้านอร่อยจังซูชิมีเทคนิคการผ่ากุ้งผีเสื้อยังไงนะครับผมอย่าลืมกดติดตามชมนะครับ
ชูชิ ทำกินเองที่บ้านก็ได้ แค่มี น้ำปรุงรสข้าวชูชิของร้านอร่อยจังชูชิ ส่งทั่วประเทศ